สนับสนุนโดยกลับมาคุยกันต่อครับท่านผู้ชมคุณนิรันต์ตอนนี้เนี่ยประทับใจในกิฟฟรีนละแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลงมือทําเต็มที่แต่มือใหม่หัดทําอย่างที่ผมได้เกินไปเมื่อสักครู่นี้ะนะครับตอนออกสตาร์ทเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศตอนนั้นให้เราฟังหน่อยฮะตอนนั้นก็ยังคือตัดสินใจแล้วว่าจะทำละแต่ก็ยังกล้ากล,กลัวเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้กลัวเจ๊งนะฮะเพราะว่าค่าสมาัครมันก็นิดเดียวสมัยนั้นร้อยาทครับาท นะครับก็เลยตัดสินใจลองลองลองซื้อสินค้ามาใช้เองแต่ว่าไม่ได้เยอะนักนะฮะตอนนั้นก็อาจจะพันกว่าบาทขึ้นบรอน s ์ตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ลองใช้ไปก็ก็ดีประทับใจก็เลยเริ่มศึกษาว่าเอ๊ะมันขยายงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษาอัพไลน์บ้างนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มชวนคนเลยนะพอศึกษาผมศึกษาไม่นานศึกษาแผน แผนนี่จะแน่นมากตอนนั้นนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของสินค้าในในชนิดที่เราคิดว่าน่าจะเปิดตัวก่อนก็ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นพวกสินค้าในชีวิตประจําวันยาสีฟันยาสระผมประมาณนเป็นสินค้าจําเป็นต้องใช้ใช่ฮะก็เลยลองใช้เองแล้วก็บอกต่อตามคอนเซ็ปต์เลยนะครับแต่ทีนี้จะทํายังไงให้มันให้มันเร็วเพราะว่าตอนนั้นเรารอไม่ได้นะครับจะทํายังไงให้มันเร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือ เราก็ต้องใช้ทุกอย่างที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นกําลังกายกําลังใจของเราครับเข้าไปทําให้เต็มที่นะครับตอนนั้นลุยหมดเลยลุยเต็มที่เลยเลิกงานปั๊บผมขับรถไปหาไปชวนคนพาไปอินทราไปทุกอย่างนะฮะที่ทำแล้วได้ยอดเป้าหมายแรงมากแรงมากครับตอนนั้นเขาบอกคนเราพอออกสตาร์ทปั๊บมันมีความหวังจริงๆหวังคาดหวังเอาเบสิกก่อนนะ รายได้อ่ะจากกิฟฟรีนคุณนิรันตอนนั้นหวังเท่าไหร่คือผมหวังรวยเลยครับหวังรวยเลยหวังรวยเลยฮะคิดใหญ่ไปเลยใช่ฮะครับคือคือบางคนบอกว่าได้มา5 0 0พันนี่ก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นก็คือเป็นเป็นแนวของเขาคแต่ผมเนี่ยเข้ามานี่ผมต้องสําเร็จเลยครับในขณะนั้นคนะครับก็เลยคือรายได้จากงานประจําตอนนั้นผมยังมีอยู่นะครับอ่าก็ประมาณสักสามหมื่นกว่าบาทนะครับแต่มันไม่พอใช้หนี้หรอกครับครับนะฮะผมก็เลยว่าตักคาดหวังว่ามันจะต้องอย่างอย่างน้อยเย มันจะต้องรวมกันแล้วเนี่ยรายได้ทั้งหมดจะต้องรวมกันเกินแสนมันถึงจะอยู่ได้นะครับก็พอดีตอนนั้นก็เริ่มเริ่มมีรายได้าจากกิฟฟ์รินเข้ามานิดหน่อยกลุ่มแรกที่ไปชวนเป็นคนกลุ่มไหนเป็นคนทํางานคนทํางานเป็นเพื่อนฝูงเป็นเพื่อนฝูงแล้วเป็นยังไงครัธุรกิจนี้บางคนบอกว่า โอ้ยต้องระวังนะกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยถ้าพูดไม่ดีอธิบายไม่เข้าใจเนี่ยบ,บางทีเดี๋ยวเสียเพื่อนบรรยากาศตอนนั้นนะ่ะธรรมดานะเรารู้จักใครแล้วก็จะไปเล่าให้ฟังก็หนีไม่พ้นเพื่อนอยู่ดีใช่ไหมแล้วพอเราไปคุยกับเพื่อนฟีดแบ็กที่เพื่อนมีต่อเราเป็นยังไงบ้างมูหลากหลายครับหลากหลายรูปแบบครับมีทั้งให้พรทั้งดีใจด้วยทั้งดูถูกทั้งหัวเราะมีหมดะนะครับแต่ว่าในส่วนของการหัวเลาะเยาะหรืออะไรต่าง ผมไม่สนใจนะครับก็ผมก็ทําเดินหน้าทําต่อไปนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีะมีรายได้เข้ามานิดๆหน่อยๆแล้วฮะเดือนแรกเนี่ยผมได้มา700อกว่าบาทครับตอนนั้นเดือนแรกขึ้นซินเวอร์นะครับก็ได้มา700กว่าบาทก็มองเห็นเลยนี่คือสิ่งที่อยากจะคุยต่อคือคาดหวังว่ารายได้เนี่ยต้องได้เป็นแสนใช่ครับแต่เดือนแรกได้700เนี่ยบ,บางคนเขาบอกว่าโอ้ย เดือนแรกได้แค่700เองแล้วเมื่อไหร่จะรวยซะทีแต่คุณนิรันต์บอกว่าถ้าเดือนแรกได้เ0 0ดรเนี่ยปแป<ต>ล<ส>ว่าต่อไปเนี่ยมันต้องเป็นแสน<ช>แสน่ท้าไมคิดอย่างนั้นนี่คนสองคนคิดไม่เหมือนกันแล้วนะทะ่านผู้ชมคนแรกบอกเนี่ยบอกได้เป็นแสนเดือนแรกได้700คุณนิรันต์บอกถ้าเดือนแรกมันได้700เนี่ยแปลว่าต่อไปมันมีโอกาสถึงแสนชมองเห็นอะไรทําไมถึงคิดประเด็นนี้ออกมา ผมดูเรื่องของเงินลงทุนที่ลงไปนะครับทั้งค่าสมัครทั้งค่าซื้อสินค้าที่ผมใช้ครั้งแรกครับมันแค่พันกว่าบาทแต่พอเงินกลับมาเนี่ยมันมันเจ็กว่าบาทนะฮะมันปิ๊งเลยเดี๋ยวนั้นเลยฮะเว้ยมันไม่ธรรมดานะครับก็เลยชวนก็ชวนแฟนไปเอาไปอาไปรับเงินปันผลครับ แฟนที่เฉยๆเนี่ยนะแฟนเฉยๆเนี่ยแหละครับก็ไปรับเงินบันผลตอนนั้นไปรับอยู่ที่สาขาบางพลีครับถนนยังสร้างไม่เสร็จเลยครับครับนะก็ขับรถไปเป็นชั่วโมงต่าสุดเขายังเป็นลูกลังอยู่เลยเป็นลุกลังอยู่เลยนะครับก็ไปรับมาก็ก็โอเคก็ดีใจได้เงินใช้วันเดียวก็หมดละครับ700บาทเนี่ยเรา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 เทียบบรรด์ตายางใช่ไหมเราเทียบบรรด์ตายางหมายความว่าซื้อของใช้แค่พันกว่าบาทเองอ่ะแล้วเราก็ทํานิดๆหน่อยๆของเรานะได้คืนมา700ดร้ คนเป็นวิศวะเขาคำนวณแล้วครับว่าถ้าซื้อแค่นี้ได้คืนขนาดนี้เนี่ยเรามองเห็นโอกาสใช่แล้วจากแฟนที่เฉยๆพอไปรับสตังค์ด้วยกันวันแรกที่ไปรับตังค์ด้วยกันแฟนมีแนวโน้มที่จะจะอยากจะมาทําบ้างไหมตอนนี้ยังเฉยอยู่นะฮะก็ยังเฉยอยู่ก็อาจจะอาจจะยังไม่เยอะนักอะไรเงี้ยเขายังอาจอาจจะมองไม่ออกและแฟนเขามาช่วยคุณนิรันทํ์ทำเต็มเต็มตัวตอนไหน ช่วงที่เริ่มมีตำแหน่งประมาณสกสตาร์เมอร์คิวรีบนะครับเพราะดาวชี่พ่ออะไรเขาตึงยอมเปิดใจมาช่วยเราทำคุณนิรันมีไปพูดอะไรให้เขาฟังป่ะเริ่มพาเข้าประชุมนะครับเริ่มพาเข้าประชุมพาไปฟังคุณหมอต้อยนะครับแล้วก็พาไปฟังผู้นำคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บังเอิญว่าในเดือนที่สองเดือนที่สามเนี่ยผมทำเต็มที่นะครับก็คือเลิกงานปุ๊บผมไปหาเพื่อข่ายนะครับหาสมาชิกหายอด นะครับเดือนที่2เนี่ยได้ยอดมาแสนกว่าบาทครับยอดกลุ่มนะฮะเดือนที่2ครับนี่ทําแป๊บเดียวเองนะทำแป๊บเดียวเดือนที่2ยอดมาเป็นแสนแล้วมาเป็นแสนเลยครับแสนแสนสองแสนสามห้าประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ได้เงินปันผลเนี่ยหมื่นกว่าบาทครับเลยตาโตเลยครับตอนนั้นสถิตินี้น่าสนใจนะครับเดือนที่1ได้เ0็ดร้อยบาทเดือนที่2ได้หมื่นกว่าบาทนี่แหละถ้า ประโยคแรกเราพูดอะไรเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับถ้าเราบอกว่าถ้าเดือนแรกได้700ต่อไปมันต้องเยอะแน่เลย,เนยแน่นอนมาเลย <นะ S 1> เดือนที่20,000กว่าบาทเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นใครที่ที่ทำกิฟฟรีนแล้วบอกว่าเอ้ยมันช้าหรือเปล่าเนี่ยคุณนิรันด์คือตัวอย่างหนึ่งที่จะบอกได้เลยว่ามันไม่ช้าผมเทียงคอเป็นเอ็นเลยฮะ <c oughs> ครับครับนะครับเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วครับนะครับแล้วก็รายได้มันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับนะครับก็ทั้งเดือนที่3ก็เพิ่มมาอีกกระโดดกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆครับ นะครับก็เลยส่งผลให้เราติดรางวัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวนะครับมินิแรลลี่รีวอรดนะฮะแล้วก็รางวัลแรลลี่รีวอรดต่างๆนะครับก็เริ่มมีรางวัลเริ่มมีมีผลงานละนะครับแฟนก็เริ่มเข้ามาช่วยเต็มเหมือนก็เห็นตัวอย่างของความสําเร็จเขาว่ากันว่าถ้าเรายังเปิดใจคู่ชีวิตไม่ได้เนี่ยเราต้องรีบทําให้สําเร็จในความสําเร็จของเราเนี่ยจะทําให้คู่ชีวิตหานมา ลงมือช่วยเราทำเองใช่ไหมครับ<ะ><ะ>นี่กลุ่มเป้าหมายแรกๆเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนเห็นว่าคุณนิรันต์ก็มีวิธีคิดว่าเพื่อนพูดยังไงก็ตามแต่ขอให้ยิ้มไว้แล้วก็เข้าใจเพื่อนไม่เคยโกรธไม่เคยโกรธครับไม่โกรธเพื่อนเลยไม่โกรธหลายคนบอกธุรกิจนี้ทาแล้วจะเสียเพื่อนไหมแต่คุณนิรันต์ยืนยันว่าไม่เสียฮะไม่เสียมีไหมครับประโยคไหนที่เขาพูดแล้วมันทําให้เป็นความท้าทายสําหรับเรามีแน่นอนแต่ผมไม่ไม่โกรธเขานะฮะเพื่อนเขาพูดยังไงครับ เดี๋ยวมันก็ได้เหรอเดี๋ยวมันก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเห็นเราทํามาหลายอย่างมากแล้วแล้วไม่สําเร็จจริงจังสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็บางคนก็บอกว่าโอ้ยเป็นผู้ชายไปทําขายตรงอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะโดนกันมาหลายคนแหละนะครับแต่ผมไม่โกรธเพราะว่าในสมัยที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเพื่อนเคยเคยชวนผมไปไปฟังธุรกิจหนึ่งนะครับขายตรงนี่แหละ นะครับแล้วก็ไปฟังปั๊บเนี่ยผมผมว่าเอ๊ะมันมันไม่ใช่อ่ะครับคือในสมัยนั้นเราก็ยังเด็กด้วยแล้วก็เรื่องของรูปแบบของของการประชุมเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ตัวเรานะฮะดูแล้วมันมันไม่ใช่แน่แก็เลยก็เลยแอนตี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหมือนเหมือนเหมือนเราเองไปจําภาพในอดีตใช่ครับมันติดฝังใจฝังใจว่าไอะทำไมต้องหลอกเข้าไปฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมามาถึงตรงนี้ปั๊บเดือนที่สอง ได้เงินปันผลหมื่นกว่าบาทยอดมาแสนกว่าบาทความรู้สึกตอนนั้นไฟแรงขึ้นไฟแรงขึ้นครับใครชวนใครไม่สนใจผมไม่โกรธเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันก็มาทําอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับเราก็ไปต่อครทีนี้เป็นไงบ้างพอเดือนที่3เดือนที่4เดือนที่3ามยอดก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับมีผู้นําตามมาครับนะครับอ่าก็ติดการแข่งขันท่องเที่ยวนะครับตอนนั้นติดไปสิงคโปร์ครับนะครับอ่าติดไปสิงคโปร์ปั๊บเนี่ยประมาณเดือนเดือนที่ สี่ที่ห้าประมาณนี้ครับคุณวิชิตซึ่งเป็นอัพไลน์ก็ก็โทรมาหาอยู่ๆก็โทรมาซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครนะฮะคือไม่คิดว่าไม่คิดว่าผู้บริหารระดับสูงจะมามาคุยกับเราถึงที่เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลกแล้วเราอยู่กรุงเทพครัก็ขับรถมาหาเลยนะครับก็เลยตื่นเต้นก็โทรบอกภรรยาว่าเนี่ยผู้บริหารระดับสูงมาหาแสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วเรานะครับ ก็เลยก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทาใหญ่เลยฮะเขามาเล่าให้ฟังถึงวิธีการทํางานเพิ่มเติมใช่เพราะว่าเราคงคงมีวิธีของเราแต่เขาเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเขาเลยอยากจะเอาบางส่วนมาแบ่งปันมาแชร์ให้ฟังใช่ครับเพราะเราเหมือนกับได้มีเทคนิคของตัวเองด้วยบวกกับเทคนิคของคนที่สําเร็จเอามาเล่าให้เราฟังแล้วทีนี้เอามาผสมผสานกันแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดเขาเรียกว่าการเติบโตมากยิ่งยิ่งขึ้นไหมฮะมากเลย มากเลยก็คือตอนแรกเนี่ยต้องต้องบอกว่าผมไม่เคยเข้าประชุมในช่วงแรกนะฮะเพราะว่าเราทีอัพไลน์ผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ผมก็เลยทําตามในสไตล์ของผมนะครับแต่พอคุณวิชิตมามาคุยปั๊บเนี่ยมันมองเห็นโอกาสละมองเห็นวิธีคุณวิชิตก็เชิญไปที่พิษณุโลกนะครับเชิญไปพูดเลยไม่ไม่บอกไม่กล่าวคือให้คขึ้นเวทีเลยเขาบอกคุณนิรันท์ทำได้ครับ นะฮะก็เลยเอ้าพูดก็พูดแหมดีเจเก่ามา่อก่อนพอถูกเชิญขึ้นเวทีต้องได้ขึ้นพูดแล้วพูดเลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกอีกไหมฮะในการพูดบนเวทีขายตรงใช่ครั้งแรกในเวทีขายตรงครับครับก็พูดแล้วก็สนุกดีฮะนะครับแต่ตอนนั้นก็ยังคอนโทรลเวลาอะไรไม่เป็นหรอกนะครับก็คือทําไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มที่จะมีผลงานอะไรต่างๆพอติดสิงคโปร์ปุ๊บคุณวิชิตโทรมานะฮะบอกก็ติดแล้วครับ คือผมก็ถามว่าทําไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นะนะฮะคือเขาบอกว่าเขากลัวว่าผมจะไม่ตื่นเต้นเข<อ>าเลยต้องตอนแค่โทรแจ้งเขาก็ยังคงต้องตื่นเต้นด้วยใช่ครับเพื่อสร้างบรรยากาศใช่ครับ,รบแต่คุณนิรันต์ก็ยังทํางานประจํายังทํางานประจํานี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมว่าคนที่ทํางานประจําแล้วจะกังวลว่าทําธุรกิจนี้ไม่ได้เนี่ยคุณนิรันต์ทั้งทํางานประจําด้วยทํากิฟ์ฟรินด้วยแล้วก็ชนะการแข่งขัน ของกิฟฟารีนด้วยอีตังหาเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการบริหารเวลาอย่างไรอยากจะให้คุณนิรันด์ช่วยแนะนำนะครับแล้วก็เคล็ดลับของการทั้งสร้างยอดธุรกิจและสร้างทีมทําไมยอดธุรกิจจึงได้เติบโตขนาดนี้เดี๋ยวใครอยากรู้เคล็ดลับช่วงหน้าติดตามกันได้ครับได้รับอะไรจากธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วบ้างครับอย่างแรกเลยผมปลดหนี้ได้นะครับอย่างที่บอกก็คือนี่จากกิจการอื่นนั่นนะใช่ฮะรวมๆกันเนี่ย เฉลี่ยแล้คนละล้านจะหุ้นส่วนผมนะครับ,รบ,รบก็ปลดหนี้ได้หมดเลยภายในระยะเวลาไม่ถึง3ปี